กศน.ตำบลบึงสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านวัดใหม่ เป็นอาคารชั้นเดียว อาคารมีความมั่นคงปลอดภัย ระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา ระบบอินเทอร์เน็ต ไวไฟ บริการฟรี มีเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ข่าวสารของกศน.ตำบล มีคณะกรรมการนักศึกษา ช่วยประสานงานกิจกรรมของกศน.ตำบลบึงสามัคคี มีแผนปฏิบัติงานของกศน.ตำบล เพื่อการปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนงานที่ตั้งไว้ จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบห้า คน รวม หกสิบสี่ คน ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ระดับประถมศึกษา ผู้ลงทะเบียน สี่ คน เข้าสอบ สาม คน ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้ลงทะเบียน ยี่สิบห้า คน เข้าสอบ ยี่สิบ คน ร้อยละ แปดสิบ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ลงทะเบียน สามสิบห้า คน เข้าสอบ ยี่สิบสอง คน ร้อยละ หกสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสามระดับ เจ็ดสิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ตามแผน สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน รวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่น สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผน สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน ร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรการทำขนมไทย จำนวน ห้า ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผน ห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด คน ซึ่งหลักสูตรอาชีพการทำขนมไทย จัดเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละ ห้า ชั่วโมง โดยกลุ่มที่หนึ่งจัดที่วัดหนองคล้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบึงสามัคคี และครั้งที่สอง จัดที่หมู่ เจ็ด บ้านบึงบ้าน ค่าเป้าหมายตามแผนครั้งละ ห้า คน รวม สิบ คน และผลการดำเนินงาน รวม ยี่สิบสอง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน ห้า คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน สาม คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน สาม คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน กิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร Digital Literacy การค้าออนไลน์ เป้าหมาย สิบหก คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ กศน.สร้างสรรค์ ในการจัดทำโครงงาน เป้าหมาย ยี่สิบ คน การเรียนรู้โปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียนกศน.อำเภอโพธิ์ประทับช้าง และกศน.อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร เป้าหมาย ยี่สิบ คน การเรียนรู้โปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียน กศน.อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เป้าหมาย สิบห้า คน การเรียนรู้โปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียน กศน.อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร เป้าหมาย สิบสอง คน งานประกันคุณภาพการศึกษา จำนวน เก้า คน งานลูกเสือและยุวกาชาด จำนวน เก้า คน งานประชาสัมพันธ์ จำนวน เก้า คน กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทย ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอบึงสามัคคี โครงการพัฒนาแกนนำ สสปชต กิจกรรมที่สอง ร่วมกับสำนักงานกกตจังหวัดกำแพงเพชร กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กลุ่มสตรีอำเภอบึงสามัคคี ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอบึงสามัคคี กิจกรรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังชะโอน กิจกรรมต่อต้านการทุจริตจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมชมรมสตรองจิตพอเพียง อำเภอบึงสามัคคี กิจกรรมเดินรณรงค์เทเหล้าเผาบุหรี่ เพื่อต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามัคคี กิจกรรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุ่งซ่าน กิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม เทศบาลตำบลระหาร กิจกรรม To be Number One ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอบึงสามัคคี กิจกรรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลระหาร กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับเทศบาลตำบลละหาร กิจกรรมรักการอ่านร่วมกับเทศบาลตำบลละหาร กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามัคคี กิจกรรมการบริหารจัดการขยะในชุมชนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามัคคี ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ